สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่กับนาฬิกา SKMEI รหัส 2033 ก็อย่างเช่นเคยครับ เรือนนี้ผมได้มาจาก Shopee ราคาก็อยู่ประมาณ 400 บาท ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มนาฬิการาคาประหยัด สเปคของเรือนนี้ก็เป็นนาฬิกาในระบบดิจิตอลครับ ตัวเครื่องเนี่ยผมไม่มีข้อมูลอะไรเลย แต่จากที่เห็นคุณภาพงานถือว่าโอเคเลยครับ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อย ส่วนถ่านเขาให้มาเป็นรหัส CR 2032 ยี่ห้อ Maxell ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อที่ดี ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นวัสดุอัลลอยครับ กระจกเป็น mineral glass ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสเตนเลสแบบพับ ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยผมก็จะขอเริ่มจากหน้าปัดก่อน ด้วยความที่เรือนนี้เป็นนาฬิกาในระบบดิจิตอลครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยก็เลยไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากจอแสดงผลขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมกับตัวหนังสือขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีไฟ black light ด้วย ซึ่งก็ถือว่าทั่วๆไป แต่มันจะมีจุดเด่นอยู่จุดหนึ่งครับ ที่ทำให้เรือนนี้มีความแตกต่าง ก็คือตรงช่องเปิดที่ทำให้เรามองเห็นชิปวงจรภายใน แต่มันก็จะไม่ได้เหมือนกับพวกนาฬิกากลไก ตรงที่มันไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหว ก็เลยเป็นเหมือนของประดับตกแต่งให้เป็นพื้นที่เล่นๆเฉยๆ ต่อมาในส่วนของตัวเรือน เรือนนี้เขาทำรูปทรงออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเกือบๆจะจัตุรัส แล้วก็จะมีการตัดมุมทั้งสองข้าง เพื่อให้ดีไซน์มันดูมีอะไรมากขึ้น และด้วยความที่เรือนนี้หน้าจอมันกินพื้นที่ด้านบนไปเกือบหมดแล้ว ตัวเรือนจริงๆที่เห็นเนี่ยก็เลยมีแค่ตรงพื้นที่ข้างๆที่เป็นขอบ วัสดุเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นอัลลอยที่มีการทำพื้นผิวมาเป็นแบบขัด hairline ทั้งเรือน แต่ว่าแนวเส้นขัดของเรือนนี้มันจะไม่ได้ดูสวยเป็นระเบียบเท่าไหร่ แล้วมันก็พอดูออกได้ง่ายๆด้วยว่ามันไม่ใช่สแตนเลส แต่คิดว่าถ้าเป็นเรือนอื่นที่มีการชุบสีดำหรือว่าทองเนี่ยน่าจะดูเนียนตากว่านี้ ทีนี้ในส่วนของตัวสายเนี่ยเขาก็ให้สายมาเป็นสแตนเลสแบบพับครับ แต่ว่าจะมีการเก็บซ่อนขอบด้านข้างมาด้วยทำให้ดูเนียนๆเป็นสายแบบ solid ได้อยู่ ตัวพื้นผิวเนี่ยเขาก็ใช้เป็นการขัด hairline มาทั้งหมด แม้กระทั่งขอบด้านข้างเลย แล้วการหักงอของสายเนี่ยก็ถือว่าทำได้ smooth ดีเลย ส่วน buckle ก็จะเป็นแบบบานพับล็อกชั้นเดียวปลดล็อกด้วยปุ่ม แล้วก็จะมีการสกรีนบางๆว่า SKMEI มาด้วย ส่วนฝาหลังเขาก็จะใช้เป็นแบบขันสกรูสี่มุม รายละเอียดสำคัญที่มีการบอกมาก็คือรหัสรุ่น 2033 กับระดับการกันน้ำที่ 3 ATM แล้วก็จะมีบอกรหัสแบตเตอรี่ว่าใช้เป็น CR 2032 ทีนี้ก็มาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้าง ผมก็จะกดให้ดูแค่คร่าวๆนะครับ ในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีการบอกเวลากับส่วนของปฏิทินทั่วไป เราสามารถกดปุ่ม Start เพื่อเปลี่ยนการแสดงผลเวลาให้เป็นแบบ AM PM ได้ด้วย ส่วนปุ่ม Reset อันนี้ถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นการเข้าโหมดการตั้งเวลา แล้วเราก็จะใช้ปุ่มโหมดในการเปลี่ยนการตั้งเวลาไปหลักต่างๆ อย่างตอนนี้จะอยู่ที่หลักวินาที ถ้ากดโหมด ก็จะเปลี่ยนไปหลักชั่วโมง นาที ปี เดือน วันที่ แล้วก็กลับมาวินาที ส่วนปุ่ม Start เนี่ย ก็จะเอาไว้ใช้ในการกดเพิ่มเลข ซึ่งเรือนนี้มันกดเพิ่มได้อย่างเดียว เป็นลักษณะเลขวน จะไม่มีปุ่มกดลด หลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มรีเซ็ตอีกครั้ง เป็นการออกจากการตั้งค่า ต่อมาในโหมดถัดไปก็จะเป็นโหมด alarm ในโหมดนี้ปุ่มรีเซ็ตจะเอาไว้ใช้เลือกวิธีการปลุกแบบต่างๆ รูประฆัง อันนี้แสดงว่าต้องการให้ปลุก ถ้า SNZ แสดงว่าให้มันปลุกทุก 5 นาที ส่วนวิธีการตั้งค่าก็ให้กดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มโหมดเพื่อเปลี่ยนหลัก อย่างตอนนี้อยู่ที่หลักชั่วโมง ถ้ากดโหมดไปอีกก็จะเป็นหลักนาที หลักเดือน หลักวันที่ คือเรือนนี้มันสามารถตั้งวันที่เราจะให้ปลุกได้ด้วย แต่ถ้าเราต้องการให้มันปลุกตามเวลาทุกวัน ก็แค่ปล่อยให้มันเป็นขีดๆ แล้วเมื่อเราตั้งค่าเสร็จก็ให้กดปุ่มรีเซ็ตอีกที โหมดต่อไปก็คือโหมดจับเวลาเดินหน้า ก็ให้เรากดปุ่ม Start เพื่อเริ่ม แล้วก็หยุด แล้วก็ใช้ปุ่มรีเซ็ตในการล้างค่า โหมดต่อมาคือเวลาประเทศที่ 2 อันนี้จะไม่ใช่ World Time นะครับ เราจะต้องตั้งเอง ส่วนวิธีการตั้งก็จะเหมือนการตั้งเวลาปกติเลย แต่จะไม่มีปฏิทินเข้ามาเกี่ยวข้อง โหมดสุดท้ายก็จะเป็นการจับเวลาถอยหลัง วิธีใช้ก็จะเหมือนกับโหมดจับเวลาเดินหน้าเลยครับ ส่วนวิธีการตั้งค่าก็จะเหมือนกับการตั้งเวลาปกติ ทีนี้ในส่วนของ case size ความกว้างก็จะอยู่ที่ 47 มิล lug to lug อยู่ที่ 50.5 มิล ความหนาอยู่ที่ 11.5 มิล ไซส์สายอยู่ที่ 28 มิล พอมาอยู่บนข้อมือขนาด 6.5 นิ้วผมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จบกันไปอีกตัวแล้วนะครับสำหรับนาฬิกาในซีรีส์ราคาประหยัด เนื้อหาผมก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนอยู่พอประมาณแล้ว แต่ถ้าใครอยากถามอะไรหรือว่าอยากเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ผมก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ส่วนถ้าใครใจดีอยากจะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผมก็จะขอบคุณมากๆเลย ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าในเร็วๆนี้ครับ